สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบกันในรอบดึกของคืนวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังร้อนแรงครับ ก็ในส่วนของดินฟ้าอากาศก็ร้อนแรงเช่นกันนะครับ ก็คือล่าสุดตั้งแต่หัวค่ำมาจนถึงณเวลานี้หลายๆพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบนนะครับ ฝนถล่มหนักหลายจังหวัดนะครับในช่วง ค่ำหัวค่ำจนถึงเวลานี้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่องจนถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่ามาเยอะเกินที่คาดไว้นะครับในส่วนของ ภาคเหนือแล้วก็ ภาคอีสานนะครับในค่ำคืนนี้นะครับเรียกว่ามามาเยอะกว่า นะครับกว่าที่ คาดการไว้นะครับ ก็ถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนในเวลานี้นะครับก็จะเห็นนะครับในค่ำคืนนี้เจอตรวจพบกลุ่มเมฆฝนนะครับเป็นเรดาร์ ตรวจเจอกลุ่มเมฆฝนปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับภาคเหนือได้แก่นะครับ แถวนี้นะครับเชียงรายนะครับ เชียงรายนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ ลำพูนนะครับน่าน ลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็พะเยาน่านอุตรดิตถ์นะครับแพร่นะครับพิษณุโลก สุโขทัยนะครับ ตากนะครับ นี่คือภาคเหนือนะครับ แล้วก็รวมทั้งเพชรบูรณ์นะครับพิจิตรบางส่วนนะครับ ตากนะครับนี่คือกลุ่มฝนนะครับกลุ่มเมฆฝนที่กำลังปกคลุมในส่วนของ ภาคเหนือตอนบนภาคเหนืออยู่ณเวลานี้นะครับภาคเหนือนี่ค่อนค่อนภาคนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลัง ถล่มตกอยู่ณเวลานี้นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็เน้นในส่วนของอีสานตอนบนนะครับ ไล่ไปตั้งแต่เลย เลย หนองบัวลำพูนะครับ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬสกลนคร นครพนมนะครับแล้วก็ขอนแก่นบางส่วนนะครับ นี่คือในส่วนของอีสานเหนือนะครับอีสานตอนบนนะครับ ที่ฝนกำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้แล้วก็ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ในช่วง หัวค่ำนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ กำลังก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเจอกลุ่มฝนเล็กๆที่กำลังก่อเข้ามายังอีสานล่างนะครับซึ่งคืนนี้ก็น่าจะ ได้รับฝนพอสมควรเช่นกันนะครับฝนที่กำลังก่อตัวจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ กำลังจะเข้ามาทางด้านอีสานล่างนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับ มุกดาหารกับ นครพนมตรงนี้นะครับที่กำลังก่อตัวขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็น่าจะเป็นอีกคืนหนึ่งที่อีสานกับภาคเหนือมีฝนตกเยอะนะครับ เมื่อไปดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับตรงนี้เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่จะก่อตัวทำให้เกิดฝนนะครับแต่พอไปเช็คในส่วนกลุ่มฝนนี้นะครับก็จะเห็นนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่สองจุดใหญ่ๆนะครับตอนนี้ก็คือแถวนี้นะครับ ภาคเหนือตอนนี้ก็คือจะอยู่แถว เมื่อซูมเข้ามานะครับจะอยู่แถวเชียงดาวแถวพร้าวเชียงใหม่นะครับ แถวเชียงดาวแถววังเหนือนะครับ แถวพะเยานะอำเภอเมืองพะเยาอำเภอแม่ใจนะอำเภอพานนะครับแม่สรวยนะครับ อำเภอเทิงนะครับอำเภอเชียงคำอำเภอพญาเมงรายนะครับ ที่กลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็มีอำเภอสะเมิงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับบ้านปางแฝงนี่เป็นศูนย์กลางฝนตกหนักณเวลานี้นะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ณเวลานี้มีทั้งในส่วนที่กำลังตกหนักแล้วก็ส่วนที่เริ่มจะปล่อยๆแล้วนะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับจะเห็นนะครับกินพื้นที่ในส่วนของ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ แม่ฮ่องสอนพะเยานะครับแล้วก็น่านนะครับแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวอยู่แถวนี้นะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ชุดแรกนะครับอยู่แถวภาคเหนือนะครับเน้นเป็นภาคเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็มีตกหนักแล้วก็สลับสลับเบานะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่ อยู่ในภาคเหนือณเวลานี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่นะครับ ก็เหมือนกับแช่พอสมควรนะครับเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็จะตกค่อนข้างจะแช่นานนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในภาคเหนือนะครับ มาดูอีกชุดหนึ่งนี่ครับชุดใหญ่นะครับแถวอีสานนี่นะครับท่านผู้ชม อีสานนะครับตั้งแต่ตอนหัวค่ำมาจนถึงตอนนี้นะครับหลายๆพื้นที่หัวขบวนอยู่แถว บึงกาฬนะครับแถวน้ำโสมอุดรธานีนี่อุดรนี่เกือบทั้งอำเภอทั้งทั้งทั้งจังหวัดนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำ แล้วก็หนองคายนะครับอุดรหนองคายหนองบัวลำพู แล้วก็ไล่ต่อมาถึงสกลนครนะครับบึงกาฬตรงนี้บึงกาฬพรเจริญบึงกาฬแล้วก็ชุดใหญ่อยู่แถว นครพนมนะครับนครพนมแล้วก็สกลนครนะครับตอนนี้หัวขบวนอยู่ฝั่งนี้นะครับกำลังจะเคลื่อนที่เข้าหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาวนะครับ ก็จะเห็นครับว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับที่ กำลังเคลื่อนที่อยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งอยู่แถวสกลนะครับแล้วก็ชุดที่กำลังจะเข้ามาเสริมนี่ครับอยู่แถวนี้นะครับ นครพนมท่าแขกโซนนี้นะครับก็น่าจะมีมาเติมเรื่อยๆนะครับนี่คือกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่อยู่แถวอีสานนะครับ ในค่ำคืนนี้ซึ่งก็ ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับตั้งแต่ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับแล้วก็ ยังยังคงตกต่อเนื่องในหลายๆพื้นที่นะครับ ก็ตก สลับหยุดนะครับหยุดนิ่งนะครับนี่คือกลุ่มฝนในส่วนของอีสานตอนบนนะครับย้ำก็จะมีอุดรหนองบัวลำพูนะครับหนองคาย บึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับที่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับนี่คือกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับ สองกลุ่มใหญ่ๆจะอยู่แถว ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนะครับ ในขณะอีสานตอนล่างก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังก่อตัวนะครับ แล้วก็มีประปรายแถวอีสานตอนล่างนี่นะครับแถวรอยต่อชัยภูมิกับเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นคิวของภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนครับที่ มีฝนตกนะครับในค่ำคืนนี้แล้วก็น่าจะตกต่อเนื่อง ไปจนถึงดึกนะครับ ซึ่งเมื่อไปเช็คในส่วนของเรดาร์เดี๋ยวไปดูเรดาร์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชม นี่นะครับตอนนี้เรดาร์ของขอนแก่นกลับมาใช้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นชัดเจนครับ ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่หาดูภาคอีสานก่อนอขอไปดูภาคเหนือก่อนนะครับท่านผู้ชมดูที่ภาคเหนือก่อน ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่นี่นะครับ แม่ฮ่องสอนบางๆนะครับนี่พร้าวเชียงใหม่แม่แตงเชียงใหม่สันทราย แม่ริม เวียงป่าเป้าเชียงรายแม่สลวยเชียงราย พานเชียงรายแม่ลาวเชียงรายเมืองเชียงราย เถิงเชียงรายพญาเมงรายเชียงรายขุนตาลเชียงรายแม่เชียงของเชียงราย เวียงแก่นเชียงรายนะครับ แล้วก็เชียงคำพะเยา ภูซางพะเยานะครับปงพะเยา อำเภอจูนพะเยาดอกคำใต้พะเยาเมืองพะเยานะครับแม่ใจพะเยาวังเหนือลำปางอำเภอเมืองลำปางบางส่วน ดอยสะเก็ดเชียงใหม่สันทรายเชียงใหม่แม่แตงเชียงใหม่นะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนภาคเหนือนะครับปลายแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับที่กำลังตกอยู่ในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับชุดใหญ่นี่เลยอยู่อีสานนี่นะครับไล่ดูแถวอีสานนะท่านผู้ชม ก็นี่นะครับ ตรงนี้ก็น้ำโสมอุดรนายูงอุดรสังคมหนองคาย ท่าบ่อหนองคายศรีเชียงใหม่หนองคาย กุดจับอุดรนะครับมีฝนปรอยๆอยู่นะครับบ้านผืออุดร อำเภอเพ็ญอุดรโพนพิสัยอุดรบ้านดุงอุดรนะครับ เฝ้าไร่หนองคายโซ่พิสัยบึงกาฬ เจริญศิลป์สกลนครสว่างแดนดินสกลนคร บ้านม่วงสกลนครนะครับวานอนนิวาสสกลคำตะกร้าสกลอากาศอำนวยสกลนะครับเซกาบึงกาฬ บึงโขงหลงนะครับบึงกาฬ นาทมนครพนมบ้านแพงนครพนม ศรีสงครามนครพนมนะครับ กุสุมานนครพนมอำเภอเมืองนครพนม โพนสวรรค์นครพนมท่าอุเทนนครพนมกำลังตกหนักนะครับ เรนูนครนครพนมนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็มีบางส่วนอยู่แถวศรีเทพเพชรบูรณ์แล้วก็ ตรงนี้นะครับศรีเทพเพชรบูรณ์กับในส่วนของ รอยต่อระหว่างโคราชกับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นาเชือกนะครับแล้วก็ข้างล่างบ้านกวดบุรีรัมย์นะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็เน้นภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนะครับ ในส่วนของภาคกลางกับภาคใต้นี่ไม่มีกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับอ๋อมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่อยู่แถวโซนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทานโตยะราเบตงยะลานะครับยะหายะลากำบังยะลาแล้วก็ศรีสาครนราธิวาส จะแนะนราธิวาสสุขิรินนราธิวาสแว้งนราธิวาสนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนแล้วก็มีแถวหาดใหญ่สงขลานะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ